พูดถึงรายละเอียดในงานนะครับคุณกิติกาครับโดยเฉพาะจะมีมุมนิทรรศการ และจัดแสดงสิ่งสะสมส่วนพระองค์เกี่ยวกับไปรษณีย์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย
ค่ะก็ในส่วนของไปรษณีย์ไทยเองนะคะก็ถือว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถือเป็นเจ้าฟ้านักสะสมนะคะที่ทรงมีคุณูปการต่อกิจการไปรษณีย์ไทยเป็นอย่างยิ่งตรงนี้ก็จะมีการถ่ายทอดในส่วนของความเป็นนักสะสมของพระองค์ท่านเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะทางไปรษณีย์ไทยก็มีการเปิดตัวไปรษณียบัตรพร้อมส่งนะคะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วย
มีห้างเซ็นทรัลยุคเก่าด้วย
ค่ะก็จะมีความหลากหลายในนั้นนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ต้องการที่จะ มีไว้นะคะสำหรับ เป็นสแตมป์ชุดผ้าฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะคะ
ครับ จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับท่านผู้ชมครับ และถ้าไปดูสแตมป์ที่เป็นภาพฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับดอกพุทธรักษาในแจกัน
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันก็มีโปสการ์ดด้วย
ค่ะ
คุณกิติกาครับถ้าไปดูรายละเอียดของโปสการ์ดเนี่ยนะฮะผมขออนุญาตเดลีตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะลงเอาไว้เห็นเด่นชัดด้านบนเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะนี่คือสแตมป์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วนี่คือโปสการ์ด นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะคุณกิติกาช่วยบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
ค่ะก็จะเป็น เข้าใจว่าเป็นอันเดียวกันนะคะเป็นการจัดจำหน่ายในส่วนของเป็นซองจดหมายใช่ไหมคะที่เป็นภาพฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพ
อ๋อเป็นซองจดหมายครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะมุมบนขวา
เป็นซองจดหมายที่มีภาพฝีพระหัตถ์ ซึ่งติดสแตมป์ภาพฝีพระหัตถ์บนมุมเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นซองจดหมาย
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะมุมล่างเนี่ยนะคะก็จะเป็นภาพฝีพระหัตถ์คือเมืองหมาจำนวน9ภาพนะคะโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนั้นก็อัญเชิญจากสมุดบันทึกส่วนพระองค์
ครับ
ส่วนมุมซ้ายด้านบนเนี่ยนะคะก็ จะมีข้อความที่พระองค์ทรงบันทึกว่าบางคนไม่โมโหบอกว่าจะซื้อเกาะตั้งประเทศเหมือนกัน แต่จะตั้งเพื่อออกสแตมป์ขายพวกเล่นสแตมป์ประเภทนี้คือคิด business นะคะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ งานจะมีไปจนถึงวันที่10 สิงหานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานจะเยอะก็เป็นโอกาสดีโดยเฉพาะถ้าจะพาน้องๆเด็กๆเยาวชนไปดู
ค่ะ
อาจารย์ประยูน
สวัสดีครับ
บล็อกเกอร์ feng shui นะคะเป็นบล็อกเกอร์อยู่
ครับ
OK Nation นะคะ
ครับ
ขอเรียนอนุญาตแนะนำบ้านพิพิธภัณฑ์นิดนึงค่ะ
ครับบ้านพิพิธภัณฑ์ครับเกิดจากคนกลุ่มหนึ่งซึ่งหลากหลายสาขาอาชีพนี่แหละแต่มีใจตรงกันว่าเมืองเราเนี่ยยังขาดสถานที่เก็บของของประชาชนนะฮะของสูงของเจ้านายหลักศิลาจารึกเรามีแล้วแต่ขาดของพวกนี้กระจุกกระจิกนะครับ
อ๋อจะเป็นแบบของใช้ธรรมดาปกติทั่วไป
ครับของชนสามัญนี่แหละแต่ว่าหาดูยากนักแหละ ก็เลยเกิดก่อตั้งบ้านพิพิธภัณฑ์ขึ้นโดยการขอบริจาคสารพัดอย่างเข้ามาทั้งที่ดินทั้งอาคารทั้งข้าวของก็เปิดขึ้นเมื่อปี 2544 นะครับเราอยู่ได้มาถึง
ค่ะ
7 ปีแล้วขึ้นปีที่
ค่ะ
7 นะครับ
ค่ะ
และจะมีข้าวของทั่วไปแสดงครับ
น่าสนใจมากเลยดิฉันชอบ พินทอยอ่ะของเล่นสังกะสี
ของเล่นสังกะสีก็พูดกันตรงๆว่าเราจะเป็นต้องสั่งจากนอกเข้ามานะครับก็เป็นหน้าตาคือก๊อปปี้ของยุคสมัยก่อนนะครับไม่ใช่ของเก่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกนี้เป็นขนมซึ่งบางคนหาเจอแหละแต่บางคนก็ไม่เจอแล้วนะครับ
อืม
เขายังผลิตอยู่ข้อสำคัญคือเขายังผลิตอยู่เขายังไม่ได้ทิ้ง
ฮ่าฮ่า
ยังไม่ได้เลิกไปนะครับมีบาร์โค้ดด้วยนะครับมีอย.
อ๋อเริ่มมีบาร์โค้ด
รับรอง มีอย.นะฮะอาและย่ารับรองว่าอร่อยมาก
อร่อยออยอร่อย
มีอย.จริงๆนะแล้วก็ของกระดาษพวกนี้ที่เราผลิตขึ้นเองนะครับพวกสมุดโปสการ์ดเพื่อเลี้ยงดูพิพิธภัณฑ์ครับพิพิธภัณฑ์รายได้ค่าเข้าคงไม่พอที่จะรักษามันเพราะว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆมันก็มีการผุพังนะครับประตูพื้นสายไฟนะครับ
ค่ะ
เราก็อาศัยข้าวของพวกนี้ช่วยเลี้ยงดูพิพิธภัณฑ์
ค่ะ แล้วไฮไลท์ของบ้านพิพิธภัณฑ์นี้คืออะไรคะ
ก็มีอยู่ 2-3 อย่างครับเพราะเราจะเน้นยุคไม่เกินมักจะไม่เกิน100 ปียุครัชกาลที่ 5 นะครับมีสัญญาขายตัวเองเป็นทาสคนสมัยก่อนเนี่ยมีการเป็นทาสได้หลายวิธีแต่วิธีหนึ่งที่นิยมกันคือขายตัวแล้วก็มีสัญญามีกฎหมายคุ้มครองนะครับเราไม่เหมือนทาสฝรั่งที่เฆี่ยนตีกันอย่างกับแมว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ มีอะไรนะกระบอกเสียงเครื่องเล่นเสียงโบราณนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก่อนจานเสียงก็จะเป็นกระบอกนะคุณเอดิสันแกคิดขึ้นนะครับหน้าตาเป็นอย่างไรก็ไปดูกันได้ที่บ้านพิพิธภัณฑ์
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ค่ะค่ะ แล้วมาในงานนี้
ก็125 ปีไปรษณีย์ไทยนะครับเขาก็เชิญมาช่วยกันจัดนิทรรศการให้สนุกสนุกให้คึกคัก
125 ปี สินค้าขายดีไหมคะ
ก็ ขายพอใช้ได้ครับใช้ได้
ส่วนใหญ่จะเป็นขนม
ก็พวกขนมกระจุกกระจิกนี่แหละที่หาซื้อได้ยากเพราะว่ามันเป็นของที่มีกำไรน้อยร้านค้าเขาก็ไม่ค่อยอยากรับไปขายกันทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ห้างใหญ่ๆเขาคงไม่รับเขาก็ได้แค่50 ตังค์บาทมันก็คงไม่คุ้มนะครับ
อ๋อใช่ ขนมนี่คุ้นตาเลยค่ะเพราะดิฉันคิดว่าร่วมสมัยแน่นอน จำไอ้นี้ได้แต่เมื่อก่อนไม่มีบาร์โค้ด
ครับก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยครับเป็นเรื่องปกติ อีกหน่อยก็คงมีอย่างอื่นอีก
ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสดิฉันคงจะแวะไปค่ะตั้งใจไว้อยู่
ถ้ามีโอกาส นะครับ ครับ
พอสมควร
อย่าลืมนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์เราเปิดนะครับบ้านพิพิธภัณฑ์วันธรรมดาเราไม่อยู่นะครับเราต่างคนต่างทำงานนะครับ
ค่ะ
ก็ผู้ใหญ่30 บาทเด็กโต10 บาทเด็กเล็กไม่เสียตังค์เด็กเล็กที่พาผู้ใหญ่ไปเที่ยวก็จะให้เด็กนะฟรีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
พี่ตี้
ของเราคือบริษัทนู้น
พี่ตี้
มาจ้างมาช่วยกันซื้อของกระจุกกระจิกน่ารักนะครับ
อ๋อค่ะ
อ้าวข้างหลังครับ
เรียกว่าอะไรคะ นายหันตรีบารณี
อะไรนะครับ
นายหันตรีบารณี
หันตรีบารณี
ถูกไหมคะ
หันตรีหรือหันแตรบารณีถูกต้องครับเอามารับรางวัลเลยดีกว่า
เดี๋ยวพี่มาให้
เห็นไหมเพราะเราชอบเรียกกันแบบว่าสับๆกันไปและเรียกเพี้ยนไปเพราะฉะนั้น Royal Pattern ก็กลับกลายเป็นมาเรียกว่า หัน ราชปะแตนนะครับทีนี้ชุดของเขาเนี่ยนะครับก็ยังคงไม่ทิ้งของเดิมก็คือว่ามีกระเป๋าสะพายสำหรับใส่เป็นหนังนะครับแล้วหนังเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่สามารถจะหาได้ขนาดเหมือนอย่างเดิมนั้นได้เลยครับกระเป๋าหนังของเขาเนี่ยครับจะใบโตยาวกว่านี้นะครับแล้วตรงบริเวณเนี่ยนะครับจะมีสัญลักษณ์อยู่อย่างนึง
ครับ
สัญลักษณ์นี้สำคัญมาก
ค่ะ
ตรงกระเป๋าตรงนี้แต่เราไม่สามารถจะหาได้เพราะว่ามันค่อนข้างค่าใช้จ่ายในเรื่องการทำที่สูงมากเลย
ครับ
ใครจะตอบได้บ้างครับว่าตรงบริเวณกระเป๋าตรงเนี้ย เขามีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไรครับ
ทราบไหมคะ
ใครจะตอบครับ
รู้ไหมคะ
สัญลักษณ์กระทรวงการต่างประเทศก็บอกไปที่กรมท่ากันนะครับก็ไปเจอข้าราชการใส่ชุดราชปะแตน ใส่เสื้อขาวนุ่งกางเกงสีน้ำเงินเข้มเขาบอกว่าเฮ้ยข้าราชการของกระทรวงของกรมท่าเขาใส่สีน้ำเงินเนี่ยเขาใส่สีน้ำเงินเข้มสีอะไรสีกรมท่า
อ๋อ
สีกรมท่า
ที่เราเรียกว่าสีกรมท่านั่นเอง
คนเราก็เลยชอบพูดเพี้ยนอีกอ่ะ
ค่ะ
สีกรมท่า เนี่ยแหละคือสีของกระทรวงการต่างประเทศเขาแต่ทีนี้กระทรวงมหาดไทยเขาใช้สีออกสีลูกว่า นะครับสีลูกว่าออกสีม่วงอย่างนั้นนะครับแต่ไปไปมาๆแล้วข้าราชการโดยทั่วไปก็มักจะใส่สีกรมท่ากัน
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นยุคในปลายรัชกาลที่6นะครับเรามาดูครับเชิญครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับนะครับทีนี้ยุคนี้เนี่ย
เอาล่ะ
ในต้นรัชกาลที่7นะครับต้นรัชกาลที่7จริงๆเนี่ยนะครับของเขาเนี่ย ตรงเนี้ยบางทีก็เป็นขาปล่อยได้ซ้ำไป
เหมือนทหารเหมือนกันนะคะพี่เมย์ดูอย่างนี้
แต่ในยุคแรกเนี่ยนะครับมันจะมีบางชุดเหมือนกันนะครับว่าเขาก็จะใส่ แบบเนี้ยแหละนะครับแล้วเขาก็แต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ใส่รองเท้ารองเท้าที่เขาใส่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นพศ 2454 จะคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่ารองเท้าของเขา เขาใช้รองเท้าหนังกลับ เหมือนรองเท้าเจ๊ตัวอย่างนั้นหนังกลับนะครับเรามีรูปภาพประวัติศาสตร์นี่นะครับในสมัยพศ 2454 เนี่ยบุรุษไปรษณีย์กำลังขายตู้อยู่ที่ถนนราชดำเนิน สวยงามมากเลยรูปนั้นแล้วก็ตู้ไปรษณีย์เนี่ย ไม่ได้ใช้ตาครุฑนะกลับใช้ตาพระราชพระปรมาภิไธยย่อของรัชกาลที่ 5 ในจปรสวยงามมากเลยนะครับแต่อันนี้เป็นสมัยรัชกาลที่ 7 นะครับเขาก็ใส่เป็น Royal Pattern อย่างนี้เหมือนกันนะเป็นราชปะแตนเหมือนกันแต่เขามีบ่าแล้ว
มีบ่า
ครับมีอินทนู
หรือเปล่าคะ
เขาเรียกว่าอินทนูนะครับเพราะว่ามีชั้นยศในสมัยการที่7เนี่ยข้าราชการเริ่มมีชั้นยศแล้วเป็นชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามีเป็นชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีเนี่ยแต่ว่าเขาจะมีตำแหน่งอยู่ สมมุติว่าเป็นชั้นตรี ชั้นตรีเนี่ยก็เป็นอะไร เราเคยได้ยินคุณพระท่านขุนคุณหลวงพญาอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ถ้าใส่ดอกเดียวเนี่ยเป็นช่อชัยพฤกษ์ดอกเดียว ก็เป็นท่านขุน นะครับเป็นท่านขุนนะครับแต่พอเป็นชั้นโท มีสองดอกเนี่ยนะครับถ้าแต่งเต็มยศเลยจะมีสองดอกนะครับพอเป็นพญาบอกอ้าวพญาสวัสดีพญาไม่ใช่แล้วจะเรียกว่าอะไรดีครับ
ครับ เอาละครับ
ท่านเจ้าคุณครับถูกต้องเลยเป็นเจ้าคุณพอเป็นพญาเขาเป็นเจ้าคุณ ภรรยาของท่านเจ้าคุณนี่ก็มีอานิสงส์เหมือนกัน ไม่สมมุติว่า
เป็น ท่านคุณหญิงหรือเปล่า
ถ้าสมมุติว่า ท่านเจ้าคุณเนี่ยชื่อพญา เทพประสิทธิ์ไปรษณีย์
ครับ
มีนะ
เทพประสิทธิ์ไปรษณีย์
พญาเทพประสิทธิ์ไปรษณีย์แต่จริงๆไม่ได้เป็นพญาในชั้นนี้หรอก เทพประสิทธิ์ไปรษณีย์เป็นขุนเทพประสิทธิ์ไปรษณีย์นะครับแต่ผมยกให้ว่าเป็นสมมติว่าเป็นพญาเทพประสิทธิ์ไปรษณีย์
เป็น ค่ะ
เมียของพญาเทพประสิทธิ์ไปรษณีย์ไม่ได้เป็นนางเทพประสิทธิ์ไปรษณีย์แล้วนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
เป็นอะไรครับ
แล้วเป็นอะไร
เป็นอะไรครับ
ทราบไหมคะ
เป็นคุณหญิง
อ๋อใช่
โอ้โหคราวนี้เป็นคุณหญิงเลยคุณหญิงเทพประสิทธิ์ไปรษณีย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหญิงเล็กเนี่ยนะฮะก็อยากจะเป็นทำอยากเป็นไหม
ค่ะ อยากค่ะ
ไปตายซะ
เจ๋ย
นะครับแล้วก็เป็นเมียของท่านเจ้าคุณสักคนหนึ่งนะครับ
ขอเป็นตรงนี้แล้วกันนะคะ
แต่ตอนนี้เป็นแม่แม้นไปก่อน
แม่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 
นะครับ
แม่เล็ก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีชั้นยศกันเขาก็มีการใส่บาตรนะครับ ชั้นตรีมี1ขีดแล้วมีโค้งๆข้างบนชั้น 2มี2ขีดชั้น3มี3ขีดต่อมามีชั้นพิเศษขึ้นมาก็มี4ขีดใหญ่ๆ4ขีดเนี่ย
ค่ะ
จะกินไปถึงตำแหน่งปลัดกระทรวงเลยพอมาเป็น C ปั๊บระยะหลังเนี่ย
ครับ
ผมเองโชคดีนะ
ครับ
ได้ทันเป็นสมัยที่ยังเป็นพวกชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีครับนะครับ
อยู่ตรงบ่านี้ยิ่งเยอะยิ่งมีตำแหน่งสูง
ได้แต่งเครื่องแบบด้วยแล้วก็อยู่ได้พักทำงานได้พักหนึ่งเขาก็เปลี่ยนเป็นระบบ C
ค่ะ
เป็นระบบ C คือ C ระบบCP